สวัสดีครับปุ๋ยอินทรีย์ภัณฑ์6-3-3มื้อนี้พามา เยี่ยมชมเบิงสวน อุ่นหลักอินทผลัมนะครับ อยู่ตำบลเมืองเปือยอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดของเฮาครับ คือสวนนี้ ภายในสิ้นเดือนนี้นะครับ ผมคือสิ ทำการเก็บผลผลิตขายแล้วนะครับ ผม เอาเดี๋ยวสิพาเบิ่งผลผลิตของต้นอินทผลัมครับ ว่า เป็นจังได พอขึ้นสุกไป รสชาติสิเป็นจังไดเดี๋ยวสิซิมเบิ่งครับ นี่ครับ ผมเบิ่งไกลๆครับ นี่ สุกแล้วนะครับ นี่กินได้แล้ว รสชาติก็หวานแล้ว แต่ว่าสิ้นเดือนนี้คือ เริ่ม ขายอย่างเป็นทางการครับ นี่ครับ ต้นนี้ เขาสั่งจองไว้แล้ว10 โลแล้วครับนี่ เนี่ยต้นนี้ รสชาติที่ออกหวาน หวานอีหลีครับหวานฉ่ำเลยครับเนี่ย หลักซิม นะครับซิมมึง นี่ครับ นี่ครับ หวานครับหวานเนี่ยครับ อยากให้ได้ซิมอยากให้ได้กินกันทุกคนครับ หวานอยู่ดีครับ แล้วก็ปลอด จากปลอดสารพิษสารเคมีต่างๆเลยครับ ผมอินทรีย์100%ครับ หวานกรอบครับ สินเดือนนี้เริ่ม ตัดขายนะครับใครสนใจตั้งจองกันเข้ามาได้นะครับ โลละ300 บาทครับผม บวกค่าส่งอีก50 บาทครับ เป็น350ครับ เดี๋ยวพาไปเบื้องต้นอื่นอีกครับเพราะต้นนี้คนสั่งมาแล้ว10 กว่าโลแล้วครับ สั่งก่อนได้ก่อนนะครับนี่ หวานเป็นตะไนเอาไปใส่ซองแข็งไว้ กินยามมื้อเช้ากับกาแฟครับ เป็นยาครับเป็นสมุนไพรชั้นดีเลยครับผม เบื้องต้นอื่นครับ ความหวานของมันจนหมดขึ้นนะครับ ผมเนี่ย หวานอีหลีหวานคือจังเชื่อมเลยครับ
นี่หน่วยที่มันสุกก่อนหมู่สิได้ปิดออกเลย
นี่ครับ
สิได้ปิดออก
คิดออก
นี่ สุกก่อนหมู่แล้ว
เป็นน้ำตาลเลยครับ ผมคือหมดขึ้นไป
กินได้เลย
<laughs> มันหวานแห้ง ตัดขายเลยนี่ตัดพวกนี้ออกก่อน